มังกรปากน้ำโพ
ส้มสมหวัง
รถ2วาล์วที่แรงที่สุดในประเทศไทยแล้วก็4วาล์วด้วย
ตอนนี้ ตีวาล์วด้วย
แล้วอาร์มก็เป็นคนขับที่ตอนนี้ครองสถิติ
เร็วที่สุด
นักแข่งที่ขับรถเร็วที่สุดในประเทศไทยอยู่
ใช่
ทั้ง200แล้วก็400
1.618 ครับ เวลาปลายเส้นสิเป็นจังไดระวังแท็กด้วย 6.68
พามาชมอีกหนึ่งเต็นท์นะฮะที่เป็นอัศวินสีส้มนะฮะจากนครสวรรค์มังกรปากน้ำโพช่างพัฒน์นครสวรรค์แต่ว่าวันนี้ผมมีพิธีกรรับเชิญของเอสตองอีกหนึ่งท่านนะฮะนี่ รูปหล่อ
สวัสดีครับ
น้องอามระยองของเรานั่นเองตอนนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ของ
ครับผม ช่างพัฒน์นครสวรรค์
มังกรปากน้ำโพ
ส้มสมหวัง
รถ2วาล์วที่แรงที่สุดในประเทศไทยแล้วก็4วาล์วด้วย
ตอนนี้ ตีวาล์วด้วย
มันไม่ใช่แค่2มัน4ด้วยใช่ไหมน้องอาร์ม
ทั้งสองทั้งสี่เลย
แล้วอาร์มก็เป็นคนขับที่ตอนนี้ครองสถิติ
เร็วที่สุด
นักแข่งที่ขับรถเร็วที่สุดในประเทศไทยอยู่
ใช่
ทั้ง200แล้วก็ 400 1,000 เมตรด้วยโอ้โหเอาขอสถิติก่อน200ทำไว้อยู่ที่
1,000 เมตรด้วย ตอนนี้วิ่งอยู่แค่70หรือ71แล้ว4วาล์วนะ
7071
ใช่
เป็น superopen ของช่างบอม
superopen 400 เมตรวิ่งอยู่ 8.9 คันแรกประเทศไทย
8.9 คันแรกประเทศไทยนี่ซึ่ง
แล้วก็
รอคอย 8.9 นี่มานานมาก
นาน 4 ปีพี่4 ปีกว่าจะทำได้ก็เนี่ยปีที่4นี่
4 ปี 4 เดือน ครับผม
แล้วก็มี KR ถังปาด
ที่อานังปาด1,000 เมตร
1,000 เมตรชนุของ6วิ่ง 20.2 คันแรกประเทศไทย
20.2 นี่ถ้าวิ่ง19นี่
แล้วก
ปีนี้จะเห็น็ไหมถามอย่างนี้ก่อน
ปีนี้เหรอพี่ ผมว่าน่าจะเห็นนะ
น่าจะเห็นนะ
น่าจะมีให้เห็นนะเพราะเครื่องยนต์พัฒนากันทุกตลอด
ตลอด
ใช่เครื่องยนต์เนี่ยคือพัฒนากันอยู่ทุกวัน
ครับ
คือแบบไม่มีด้อยลงมาอาจจะมีแบบ
เรียกว่าพัฒนาขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆเลย
ใช่อาจจะเร็วมากไม่มากกว่าเดิมหน่อยหนึ่งก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่พี่
ครับแต่ว่าก็ยังไปเรื่อยๆ
แล้วก็มี ของทีมงาน400 เมตรหลักเดิมช่างเฮงสุพรรณ 10.6 คันแรกประเทศไทยเหมือนกัน
ก็เรียกว่าเป็นรถตลอที่เร็วที่สุดในประเทศตอนนี้นะฮะ
ใช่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 ครับ
ต้องบอกก่อนว่าทรงตลอน้องๆชอบถามว่าตลอเป็นยังไงนี่หันไปดูอย่างนี้
อ๋อเป็นอย่างเงี้ยเป็นสภาพนี้เป็นสภาพแบบ
คือสภาพเต็มๆรถใช้งาน
มารถจ่ายตลาดใช่
มีถอดอุปกรณ์เล็กน้อยแต่ว่าก็คือสามารถตรวจตลอผ่านได้
ใช่ครับใช่
นะฮะ อันนี้อธิบายให้ฟัง
มีเบรกหลังเบรกหน้าครบมีบางคนท้ายบางคนหน้าชุดสีครบหมดเลย
ครับผม
คือเป็นรถตลออย่างไงเรียกรถตลอถ้าทรงเตี้ยก็จะเป็นแบบไอ้นี่ไอ้แบบ
ก็ แว้น
แว้นไปแล้ว
ก็เป็นตัวถังเนียมหรือตัวถังเดิมแต่ว่าตัดตูดตัดอะไรย่น
ใช่ใช่ใช่ อันนี้หูบงหูเบาะอยู่ที่เดิมหมด
เปลือก อยู่ที่เดิมตำแหน่งเดิม
แค่ว่าโหลดหน้าลงโหลดหลังลงแค่นั้นเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไรตามสภาพรถแข่ง
อันนี้ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่ขอถามน้องอาร์มก่อนดีกว่าว่าคือ น้องๆหลายๆคนน่ะเห็นพี่อาร์มเนี่ยเป็นไอดอลอยู่แล้ว
ครับพี่
และก่อนที่จะไปรับชมคลิปของลุงเองนะครับก็ มีเกมสนุกๆมาจากค่าย @bfyo เคยเล่นเปล่าเนี่ยสวีทโบนันซ่าเล่นง่ายๆมากเลยแอปเปิลมะละกอกไว้ส้ม
เออ
ลูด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 ปึ๊บปรื๊ดแจ็คพอตแตก
ได้กี่ point ครับ
โอ้โหเป็นนี่ไง90 point เห็นไหมเล่นง่ายแป๊บเดียว90 point แล้วเดี๋ยว
สมัครเลยได้ไหม
100ละสมัครได้เลยนะครับถ้าบอกว่ามาจากช่องของลุงเอกนะครับสามารถรับโบนัส 1,000 point และ20 คนแรกนะและถ้าแบบมาไม่ทัน20 คนแรกก็สามารถขอรางวัลพิเศษโบนัสได้อีก100
ทำไงอ่ะ
point เอาไปแบบว่าชิวๆกันเลยใครที่สนใจก็ add ไปที่ @bfyo อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วย ฝากบอกแนะนำเทคนิคสำหรับน้องๆที่กำลังแบบหัดขึ้นใหม่ว่าการขับขี่จนขึ้นมาเป็นแชมป์อย่างเงี้ย ต้องทำยังไงบ้าง
ก็ ในส่วนของเนี่ยนักแข่งนะคือหนึ่งต้องมีระเบียบวินัยมีการขยันซ้อมมีการฝึกซ้อมที่แบบว่า คือเราต้องมีซ้อมบ่อยๆแล้วก็แบบว่ายึดถือหลักของเราเลยว่า เราคนอื่นทำได้เราต้องทำได้เราไม่ว่าเราจะช้าหรือเร็ว คนเรามีคนมีแขนมีมือมีขาเหมือนกัน รุ่นพี่ทำได้รุ่นน้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยอยากจะบอกว่าอย่าไปท้อโดนด่าก็เนี่ยเป็นแรงผลักดัน คำด่าคำชมหรือว่าคำติชมคือแรงผลักดันทั้งหมด
ที่จะพัฒนาตัวเอง
การแข่ง ใช่ การก่อนที่ผมจะขึ้นมาเป็นคลาส A ได้ก็คือโอ้โหโดนมาทุกรูปแบบเหมือนกันไม่ว่าจะขี่แบบ ขี่ควยอะไรมึงคือพูดคำหยาบได้นะแบบว่าพูดแบบขออนุญาตนะครับ แบบพูดภาษาบ้านๆเลยแบบ
เอาแบบทั่วไปพูดกัน
ทั่วไปเลยแบบช่างด้วยกันเลยแบบว่า ขี่ควยอะไรของมึงเนี่ยควยขี่งี้รถซ้อมมาแรงขี่ไม่ดีก็มีโดนมาทุกรูปแบบ
ครับ
แบบว่าแรงมากขี่ไม่ได้บ้าง ซ้อมเวลาดีสุดแต่ขี่ไม่ติดเงี้ยก็มีแบบโดนด่าก็เป็นเรื่องธรรมชาติก็คือเอาตรงนี้มาเก็บมานอนคิดก็คือเราก็พัฒนาของเราต่อเรื่อง
ครับ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องมีระเบียบ
ครับ
มี วินัยที่ดี คือตรงต่อเวลาตื่นมาออกกำลังกายบ้างก็ดี
ครับ
อะไรเงี้ยแล้วก็การซ้อมรถ เราพยายาม ดูคนที่เขาเก่งกว่าแล้วก็มา
ต้องดูเยอะขึ้น
ข้อมูลจะเยอะขึ้นแล้วแบบว่าเอามาถามเอามาใช้ซึ่งใครที่กำลังหัดอยู่เดินเข้ามาถามผมได้ผมสามารถแชร์ประสบการณ์หรือว่าแชร์
ครับ พี่อาร์มยินดีสอนแล้วก็ให้ความรู้เลย
ใช่ให้ความรู้ได้หมดเลย
ครับ
คือยินดีทุกคนไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าหรือว่าอะไรผมยินดีหมดคืออยากให้วงการพัฒนาไปด้วยกันตลอดแล้วก็เหมือนว่าแข่งรถ มันจะได้สนุกขึ้นมีสีสันขึ้น
แล้วนอกจากแข่ง drag bike เนี่ยพี่อาร์มยังแข่งมอเตอร์คอร์สด้วย
ขี่มอเตอร์คอร์สด้วย
ซึ่งรายการภาคตะวันออกชิงแชมป์ที่ทางเอสตองเนี่ยก็ไปร่วมสนับสนุนของนาตุ๊ตู่ชื่อรายการอะไรน้องอาร์ม
TMX ไม่น่าจะใช่ผมจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าโตโต
MX หรืออะไร TMX อะไรประมาณเนี้ยนะ
MX อะไรมอเตอร์คอร์สนี่แหละ
ใช่
แล้วก็เป็นของวงล้อเอสตองเป็นผู้สนับสนุนอยู่
ครับ ใช่
ก็คือเป็นแบรนด์
มันไหมคือเป็นไปได้ไหมที่แบบลุงจะไปร่วมงานไปถ่ายคอนเทนต์กับน้องอาร์มในงานแข่งมอเตอร์คอร์สภาคตะวันออก
ผมกล้าพูดเลยว่าถ้าพี่ไปแม่งเดือดที่บ่าเลย
เดือดมาก
ไม่เดือดแล้วร้อน
เหรอ
<laughs> แล้วก็ร้อนไม่เท่าไหร่นี่แบบโอ้วันสนามแรกที่ผ่านมาที่ปีฤดูกาลที่เพิ่งเปิดมาสนามแรกที่ผ่านมาซึ่งคนล้นหลามประมาณเกือบพันคนพันกว่าคนแล้วรถทุกรุ่นประมาณ100 กว่าคัน
ครับ
คือเยอะมากเนี่ยเรากูที่บากนะ
น่าจะเรียกว่าเป็นรายการแข่งระดับประเทศที่มีคนร่วมและคนดูเยอะมาก
อ่าใช่ ใช่ใช่พี่วันนั้นคือแบบว่าเอาง่ายๆไปเอาว่าไม่ฟิตอยู่ไม่ได้ดีกว่าไม่ฟิตอยู่ไม่ได้ขี่อยู่ยากเลย
นะ ครับ
ในบรรดาแบบคำพูดของนักแข่งด้วยกัน
ใช่
เหนื่อยแน่นอน
ก็ ใครที่ไปเป็น FC แล้วอยากดูรายการมอเตอร์คอร์สนะฮะแล้วพี่อาร์มขี่ด้วยนะกดบวกหนึ่งไว้เดี๋ยวลุงจะไปถ่ายทอดสดแล้วก็ทำวิดีโอมาให้น้องๆดู
ครับ ครับผม
ว่าไม่ได้เก่งแค่ drag bike นะเขาโตมาจากมอเตอร์คอร์สแล้วก็รถรอบเลย
แยกไว้ ได้ขี่ตั้งแต่เด็กๆแล้วขี่ตั้งแต่เด็กๆเลย
ขี่ตั้งแต่ตัวเท่านี้
เอ๊ะ นั่นดูแผ่นทีดี
ก็เดี๋ยวเราจะไปชม EP ต่อไปที่สัมภาษณ์ช่างพัฒน์นครสวรรค์มังกรปากน้ำโพกันนะไป
ครับผม
พัฒน์นครสวรรค์ ฝากเตือนพี่ๆน้องๆทีมแข่งนะ track ของเรานะเป็น track ที่ไม่เคยผ่านการวิ่งมาก่อนครับ มันอาจจะมีอุปสรรคไปบ้างครับ หาทางออกเอาดีๆเนาะ พัฒน์นครสวรรค์ครับภูวนัททัพอุไรครับ สักครู่นะมีอะไรท้ายเส้นหรือเปล่าฮะโอ้ เดี๋ยว ชิบหายมาได้ไงวะน่ะ ต้องประทานโทษด้วยนะข้างหลังเป็นแลนด์แคมปิ้ง อาจจะมานอนกลางเต็นท์ ภูวนัททัพอุไรครับอามระยองอามระยอง 60 ฟุตสวยเลยฮะ 1.605 เวลาปลายเส้นของเขาสำหรับรันนี้ 6.770 อย่านะนี่เตือนแล้วนะเตือนแล้วนะกูเอาจริงนะ รันนี้ครับ ช่างพัฒน์นครสวรรค์นะวันนี้ตัวแทนบนเขา แสดงว่านอนมาเต็ม เอ้ยเอ้ย ช่างพัดนี่ช่างพัดตัวจริงนี่นั่งดูลมยางอยู่นี่ ปล่อยลมหน่อยป่ะ พัดนครสวรรค์นะสบอุทัย 60 ฟุต 1.626 ครับสวยเลยแบบนี้เวลาปลายเส้นพัดนครสวรรค์รอบนี้ปั๊บ 6.808 สวรรค์ กับเวลาที่ดีที่สุดของเขา 6.700 สำหรับพัฒนครสวรรค์เอาโกสลอมาหรือเปล่าไม่น่าจะเอามา แว่น บอลดูไว้บอลดูไว้กี่เวฟมัน ลูกชิ้นกูอะ ถามจริง ขายหมดเหรอ ไอ้ที่หายยังไม่ถึงครึ่งวันเลย ปาระเบิดเอาโอเค โอเค พัฒนครสวรรค์กับผู้นำซามูไรครับ ไปครับผม10 ฟุต 1.603 แล้วก็ว่าวเกียร์ไปเป็นที่เรียบร้อย
แก้เขินด้วยการต้องรับและรถที่จะออกมาวิ่งคันนี้เป็นคันสุดท้าย นี่คือแชมป์ NGO อุดรธานีอย่างแน่นอน 100% เต็มครับกับรถเวฟ 66 ชัก 5 ที่เร็วที่สุดในสยามประเทศณเวลานี้กับมังกรปากน้ำโพสบอยุธยาโอมยาชายเต้นแขนช้าง พ่อสูตรโกมหาชัยช่างพัฒน์นครสวรรค์ครับพี่น้อง
จังหวัดที่มีเต้าหู้อร่อยที่สุดในส
สบอุทัย นี่นะครับผู้ร่วมอุดมการณ์กับช่างพัฒน์สบอยุธยาสบอุทัย มาร์คกำแพงแสนมาร์คนรงค์
มังกร
จบจากสนามนี้ทำ57แล้วเรียบร้อยแล้ว4คัน57ไม่ชัก4คัน
เป็นจังหวะที่ต้มเลือดหมูอร่อยมาก
อะไรนะ
ต้มเลือดหมู ไก่ย่างตี 3
ทำไมรู้อ่ะ
กูไม่ได้นอนกับเขานั่นแหละ
ยังไม่ได้นอน เอาละครับพี่น้องชาวอุดรธานีครับ อามระยองจะขี่รถที่เร็วที่สุดในประเทศไทยครับในรุ่นนี้ พร้อมแล้ว1.618 ครับ เวลาปลายเส้นสิเป็นจังไดระวังแท็กด้วย 6.686 ครับ 6.686 ครับพ่อน้องขอเสียงปรบมือ